ว่าแม่นสิผัดหน่อยๆก็หลายเติบอยู่เด้อค่ะ นึกว่าจะให้พอหอมๆล่ะค่ะ ทางนี้ใส่กระเทียมจีนไปสองหัวค่ะ ใส่พร้อมหมูเลย เพราะนาวาไม่ค่อยอยากจะกินกระเทียม ง่ายๆค่ะ แต่ว่าอันนี้เอาข้อหมูค่ะ มันจะค่อยนิ่ม คอหมูจะได้ไม่หยาบ ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ซักผ้านำกะแซ่บคือเก่า ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย กะแซ่บคือเก่า ไม่ต้องใส่อะไรมากมายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดใจ ขอบคุณที่กดคอมเมนต์ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ แบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าอันนี้เอาข้อหมูค่ะ มันจะค่อยนิ่ม คอหมูจะได้ไม่หยาบ ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า ผัดหมู ผัดหมูใส่กะหล่ำปลี เทียมเจียวเท่าไหร่ กะหล่ำปลีหัวหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ซักผ้านำ ซักผ้านำ ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน เทียมเจียวเท่าไหร่ กะหล่ำปลีหัวหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้พอหอมๆล่ะค่ะ ทางนี้ใส่กระเทียมจีนไปสองหัวค่ะ ใส่พร้อมหมูเลย เพราะนาวาไม่ค่อยอยากจะกินกระเทียม ปรุงรส เหมือนเดิมละค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว ใส่น้ำมันหอย ให้พอหอมๆล่ะค่ะ ทางนี้ใส่กระเทียมจีนไปสองหัวค่ะ ใส่พร้อมหมูเลย เพราะนาวาไม่ค่อยอยากจะกินกระเทียมเจียวเท่าไหร่ กะหล่ำปลีหัวหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนิดนึง นาวาถามย่ามีกุนเชียงไหม เออใส่เข้าไปนิดเดียวก็แล้วกันเพราะนาวากินคนเดียว แต่แซ่บคือเก่า ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย ผัดข้อหมู แต่ไม่เอามันค่ะ เอาแต่เนื้อ ผัดข้อหมูใส่กุนเชียงด้วยนิด เดี๋ยวน้ำก็สิออกจากกะหล่ำปลีเองเด้อค่ะ ไม่ต้องไปเหยาะน้ำเหยาะอะไรหอม นิดนึง นาวาถามย่ามีกุนเชียงไหม เออใส่เข้าไปนิดเดียวก็แล้วกันเพราะนาวากินคนเดียว คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ็ดงานส่งเพิ่นคือเก่าละจ้ะ บ่ได้ออกไปรอบนอก หน้าตาน่ากินค่ะหอมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดใจ ขอบคุณที่กดคอมเมนต์ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ใส่กะหล่ำปลี ผัดแบบง่ายๆนะคะคุเล่คุเล่ผัดค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดใจ ขอบคุณที่กดคอมเมนต์ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดใจ ขอบคุณที่กดคอมเมนต์ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ เดี๋ยวน้ำก็สิออกจากกะหล่ำปลีเองเด้อค่ะ ไม่ต้องไปเหยาะน้ำเหยาะอะไรแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าอันนี้เอาข้อหมูค่ะจะค่อยนิ่ม คอหมูจะได้ไม่หยาบ เดี๋ยวน้ำก็สิออกจากกะหล่ำปลีเองเด้อค่ะ ไม่ต้องไปเหยาะน้ำเหยาะอะไรค่ะ หอม คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ใส่กะหล่ำปลี ผัดแบบง่ายๆนะคะ คุณเล่คุณเล่ผัดค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดใจ ขอบคุณที่กดคอมเมนต์ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ซักผ้าน้ำนิดนึง นาวาถามย่ามีกุนเชียงไหม เออ ใส่เข้าไปนิดเดียวก็แล้วกัน เพราะนาวากินคนเดียว ให้พอหอมๆล่ะค่ะ ทางนี้ใส่กระเทียมจีนไปสองหัวค่ะ ใส่พร้อมหมูเลย เพราะนาวาไม่ค่อยอยากจะกินกระเทียม ปรุงรสเหมือนเดิมละค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว ใส่น้ำมันหอย คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ็ดงานส่งเพิ่นคือเก่าละจ้ะ บ่ได้ออกไปรอบนอก หน้าตาน่ากินค่ะ หอม ใส่กะหล่ำปลี ผัดแบบง่ายๆนะคะ คุณเล่คุณเล่ผัด เฮ็ดงานส่งเพิ่นคือเก่าละจ้ะ บ่ได้ออกไปรอบนอก หน้าตาน่ากินค่ะ หอม ให้พอหอมๆล่ะค่ะ ทางนี้ใส่กระเทียมจีนไปสองหัวค่ะ ใส่พร้อมหมูเลย เพราะนาวาไม่ค่อยอยากจะกินกระเทียมนิดนึง นาวาถามย่ามีกุนเชียงไหม เออ ใส่เข้าไปนิดเดียวก็แล้วกัน เพราะนาวากินคนเดียว ปรุงรสเหมือนเดิมละค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว ใส่น้ำมันหอยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดใจ ขอบคุณที่กดคอมเมนต์ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ว่าแม่สิผัดหน่อยๆก็หลายเติบอยู่เด้อค่ะ นึกว่าจะผัดข้อหมู แต่ไม่เอามันค่ะ เอาแต่เนื้อ ผัดข้อหมูใส่กุนเชียงด้วยนี่ก็แซ่บคือเก่า ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย หอม ปรุงรสเหมือนเดิมละค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว ใส่น้ำมันหอย หอม นิดนึง นาวาถามย่ามีกุนเชียงไหม เออ ใส่เข้าไป